9 CR-V ไม่ใช่ NSX เว้ย
มันเป็นรถที่ขับกลมกล่อม
มันแอบกระชับบางจังหวะ
พูดแล้วอย่าหาว่าอวยนะครับ อันนี้ผมพูดจริงๆผมบอกไว้ก่อน
จริง
ลืมภาพจำเก่าๆของ Honda CR-V ไปได้เลย
อ่า เอ้ยมันนิ่งอะ <laughs> ช่วงล่างดีนะ นี่มันแบบ
2023 Honda CR-V ขับเคลื่อน4ล้อ RS 3 2 1
ไป ดึงนะ ก็ดึงใช้ได้นะ
100นะครับผม
เออไวดี
พละกำลัง
207 ลงมาวงเล็บรวมแบบชั่วคราว แต่จริงๆเนี่ย หลักๆก็จะเป็นมอเตอร์ 184 แรงม้า กับแรงบิด 335 กับเครื่องยนต์เพียวๆเนี่ย LFC2 4 สูบ 2.0 ลิตร
เฮ้ยไม่ขี้เลไม่ขี้เล CR-V
ก็เป็น CR-V ที่จอดออกได้เร้าใจมาก
ลืมภาพจำเก่าๆของ Honda CR-V ไปได้เลย
อ่า
พับเบาะนอนสันเขื่อนสบายเห็นดาวชัดเจนนะครับ
นี่ทำไมต้องไปเขื่อนนะ
เออเนาะไปที่อื่นก็ได้นี่หว่า
เออกางเต็นท์กลางป่า
วันนี้นะครับก็ได้มีโอกาสเอาตัว Honda CR-V นะครับผมตัวที่เป็น eHEV ขับเคลื่อน4ล้อรุ่น RS คันนี้เป็นสีแดงแรงฤทธิ์รอบคันเลยนะครับผมเพราะว่าคันนี้เนี่ยก็คือถ้าพูดตรงๆเนี่ยก็เป็นเหมือนรุ่นชูโรงของเขาเลยปะ
ก็เป็น flagship ของเขาอ่ะ เป็นตัวท็อปขับ 4 RS ราคา 1,729,000 บาท
สมัยทรงเนี่ยออกมาดูซิ่งนะแต่ว่าอย่างที่ทุกคนจะเข้าใจกันในภาพของ RS ใน Honda ในรุ่นเนี่ย คือ จะเป็นดำหมดเลย
ใช่ คืออะไรที่แบบใช้ของดำเข้าสู้อ่ะ ใช้หมด ไม่ว่าจะเป็นมือจับกระจกข้าง หรือแม้กระทั่งแบบ อะไรนะ พวกแบบเคยที่เป็นเคยเห็นพวกรุ่นปกติของ Honda ที่เขาเป็นโครเมียมใช่ไหม ปกติ Honda จะเปลี่ยน Piano Black แต่รุ่นนี้เนี่ย ก็ไม่ใช่ everything is black นะครับ
มันเลยเป็นลุคที่ทำให้ Honda เนี่ยเป็นเหมือนภาพจำว่าตัวท็อปของเขาจะเล่นของดำ ดูสปอร์ตแต่ก็มีความหรูในตัวก็ไม่ได้ถึงขั้นสปอร์ตจนดู low ไม่ใช่ แต่ว่าที่ซันพูดมามีอย่างหนึ่งที่คันนี้เนี่ย
ไม่เป็น
มันไม่ได้เป็น ที่จะประตูของคันนี้นั้นเป็นสีเดียวตัวรถ
แล้วก็คิ้วซุ้มล้อ
ใช่
สีเดียวกับตัวรถ
ซึ่ง ในตัวที่เป็นอย่าง ES EL แล้วก็ตัวไฮบริดที่เป็นตัว ES
อืม
ซุ้มล้อมาจนถึงคิ้วด้านหน้าด้านหลังจะเป็นพลาสติกสีดำซึ่งก็ เป็นตามแบบฉบับของรถ SUV ในคันนี้เนี่ยเขาเลือกที่จะใช้พวกนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถ
อืม
เป็นยังไงเอา feeling ความรู้สึกส่วนตัวเลยมองว่ามันเป็นยังไง
เป็น CR-V ที่สวยที่สุดในความคิดผม เมื่อก่อนเนี่ยจะชอบGen 3 เพราะว่ามันดูแปลกตาดี แต่ตัวเนี้ยความแปลกตาไม่เท่า Gen 3แต่มันมีความโฉบเฉี่ยว มีความสปอร์ต แต่หรู ซึ่งเป็นอะไรที่ปกติเมื่อก่อน CR-V อ่ะมันจะเลือกทางใดทางหนึ่ง คือถ้า Gen ไหนหรูก็หรูไปเลยอย่าง Gen 4 อย่างเงี้ย
อืม
กับ Gen 5ที่ไปดูสปอร์ตขึ้นมันก็สปอร์ตไปเลยแต่ตัวเนี้ยมันกลางถึงสปอร์ตทั้งหรู
อ่า
ซึ่งสำหรับผมมามองว่าดีสวยชอบ
ใช่ แล้วก็อย่าลืมจุดหนึ่งตรงคิ้วเนี่ยขอบกระจกเนี่ยด้านนอกนะครับผมจะเป็นโครเมียม นี่ก็คือเป็นจุดที่ทำให้แตกต่างใน RS รุ่นอื่นๆนะ แต่ว่าตอนนี้ใน line up ของ Honda เนี่ยที่ยังขายอยู่ปัจจุบันก็จะมีไล่กันตั้งแต่ City เนาะ City ก็มี RS นะครับ WRV ก็มี RS BRV ตัวท็อปก็ RS
HRV และ Civic ด้วย
ก็เป็น RS แต่ยังมีหนึ่งรุ่นที่ยังไม่เป็น
Accord
ใช่ Accord ตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยชื่อทางการค้าที่เป็นไฮบริดของเขาก็ยังไม่ใช่ EH นี่
อ่ะ EHEV แล้ว
อ๋อเปลี่ยนแล้วใช่ไหมเพราะก่อนหน้านี้มาเขาก็คือไฮบริดไฮบริดเลยอ่ะ
โอเค อืม
ไม่มีทางการค้าอะไรอันนี้เป็น Honda E ตัวเล็กแล้วก็
HEV ตัวใหญ่
ใช่ ซึ่งมันเป็นชื่อทางการค้าแหละแต่จริงๆก็คือไฮบริด
ไฮบริด
ซึ่งมีแบตเตอรี่ที่ใหญ่ถึง
1.06 กิโลวัตต์ hour ใหญ่มาก
ใหญ่มากนะครับผม เอาไฮบริดไงไม่จำเป็นต้องใช้แบตใหญ่เพราะเราไม่ได้ชาร์จอย่าลืมว่าเราให้รถมันชาร์จเอง
ไม่แต่อีกอย่างข้อดีอีกอย่างหนึ่งของแบตเล็กคือรู้ป่ะ
อือฮึ
หนึ่งน้ำหนักเบา
อ่าฮะ
สองเนี่ยคือเวลามันหมดอ่ะเราจะชาร์จมันชาร์จไวซึ่งเวลาเราขับในเมืองอ่ะมันเหมาะนะ
ถูกครับ
เออ
เฮ้ยตอนนี้นะถ้าเทียบกันเนี่ยรถไฮบริดเนี่ยค่อนข้างจะเป็นรถที่จำเป็นมากๆในชีวิตประจำวัน ผมจะพูดกับหลายๆคนเสมอว่ารถไฟฟ้าจะยังไม่ตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตถ้าเกิดคุณจะใช้รถเพียงคันเดียว
และวิ่งยาวๆต่างจังหวัดไม่ใช่ในเมืองทุกวัน
ถูกต้องครับแต่
หรือจะอยู่คอนโด
เออคอนโดนี่คือ
ยาก
ตัวปัญหาแต่ในต่างประเทศเนี่ยเขาเริ่มมีกฎมาแล้วครับว่าถ้าเกิดคุณจะทำเกี่ยวกับพวกคอนโดหรือที่พักอพาร์ตเมนต์แบบเนี้ยต้องมีที่ชาร์จรถไฟฟ้าอย่างน้อย5จุดรองรับสำหรับคนที่พักอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดหรอกครับอย่าลืมนะครับว่า รถยนต์ไฟฟ้าออกมาทั้งหมดกี่คันแล้วอันนี้ก็คือในส่วนของรถไฟฟ้าแล้วกันแต่อันนี้คือเราคือนั่งกันอยู่รถไฮบริดไง ใช่ปะ
แล้วก็แบบอีกอย่างคือตอนนี้ราคารถไฟฟ้าถึงเราจะมองว่ามันเริ่มราคาเริ่มลงมาให้แตะต้องได้มากขึ้นแต่ถ้ามองในชีวิตจริงเนี่ยมันก็ยังเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างราคาสูงเมื่อมองทางถึงระยะยาวแม้กระทั่งซ่อมหรืออะไรพวกนี้ด้วยนะ ค่าประกันอีก
ใช่แต่ก็อย่างที่บอกอ่ะอย่างคันนี้เขาก็มี warranty 5 ปีก็จะมีแพ็กเกจให้นั่นแหละครับก็คือสำหรับการที่เราอยากจะดูพวกแพ็กเกจในการบำรุงรักษารถยนต์
อ๋อแล้วก็ขออนุญาตเปิดเลยแล้วกัน
อ่าฮะ
เขามีการรับประกันนี้ด้วยนะ คือมีฟรีค่าแรงเช็คระยะ5ปีหรือ100,000กิโล
อือฮึ
แล้วก็จะมีรับประกันแบตเตอรี่นาน10ปีแบบไม่จำกัดระยะทาง
อ่า
ดีไหมใช้รถยาว
นี่เป็นจุดที่ทำให้คนที่ใช้รถไฮบริดหรือไฟฟ้าเนี่ยจะมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของแต่ละแบรนด์มากขึ้นแบตเตอรี่ของรถยนต์เนี่ย ทุกคนยังห่วงกังวลกันตรงนี้แหละว่า อ้าวถ้าเกิดเลย warranty 5 ปีไปอย่างนี้ฉันก็ต้องมาห่วงกังวลเรื่องแบตสิ
ๆแล้วก็อุปกรณ์ส่วนควบอย่างอื่นที่ไม่ใช่แบตเตอรี่พวกแบบไฮบริดเนี่ย5ปีไม่จำกัดระยะทางเช่นกันครับ
พูดถึงกันในเรื่องของ interior แล้วกัน ตอนนี้เรานั่งกันมาเนี่ย แน่นอนว่า RS เน้นอะไร
ความสปอร์ต
ถูกมันสปอร์ตจนคือเป็นความดำโทนดำหมดเลย ตรงที่ผมประทับใจเลยก็คือนี่ครับตันลองจับประตูข้างๆดู
เฮ้ย soft touch
soft touch
อ่าพรีเมียม
soft touch ใน Honda
แต่ข้างหลังอะ
hard touch
แต่ว่ามัน ก็คงมองว่าเออคนส่วนใหญ่ใช้เบาะหน้ามากกว่าเนาะ
ก็คือถามว่าถ้าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่าต้องได้นะครับ ว่าจะต้องเป็นวัสดุแบบที่เป็น soft touch ขนาดนั้นน่ะ ข้างหลังเนี่ยคนเราเขาไม่มานั่งบีบเงี้ย แต่ถามว่าคือก็หลายๆอย่างหลายๆอย่างก็จริง
เอาจริงนะบีบบีบอย่างนั้นคือเอ็นดูรถหรือมันไส้รถ
ๆ ก็ มันเขี้ยว
เอ้ยไปแกล้งน้อง
แล้วก็คันนี้นะครับ แอร์เป็นแบบ Dual Zone
อืมแล้วก็เป็นไอ้นี้ด้วยนะเป็น iDual Zone
ใช่ ซึ่ง Dual Zone นั้นจะใช้ GPS
เพื่อดูว่าแต่ละ ที่ที่เราไปเนี่ยสภาพอากาศหรืออะไรพวกนี้เป็นยังไงมันก็เอามาเก็บข้อมูลใส่แอร์มันก็ปรับตามนั้นอีกล้ำนะคนอื่นไม่มีนะคนอื่นในตลาดยังไม่มีอันที่เป็นเฉพาะในตัว
ใช่ เออล้ำมาก ใช่
eHEV คืออะไรรู้ไหมครับ
อะไรครับ
พาสมาพาสเตอร์มีเฉพาะใน Honda
มีเฉพาะใน Honda CR-V นะครับจะพูดออกมาเดี๋ยวมันจะกลายเป็นไอ้นี่ไม่ใช่
<laughs> เดี๋ยวโฆษณาเข้า
ก็คือกรองนะครับ เป็นกรองอากาศ แล้วก็สามารถกรองอะไรได้บ้างอีก
PM 2.5
นี่แหละคือสิ่งที่โลกเรายังเจออยู่ทุกวันนี้นะครับผมแล้วไม่รู้จะหายไป่ตอนไหนเหมือนกันนะ
ใช
แต่โดยรวมคือ โอเคอะ
อีกอย่างที่เซอร์ไพรส์ก็คืองานประกอบเนี่ยปกติเมื่อก่อน Honda มันจะมีก๊อบแก๊บออดแอดแล้วก็ระยะห่างหรือมันขยับง่ายอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้ไม่นะตัวนี้คืองานประกอบดีกว่า Honda สมัยก่อนเยอะมาก
งานประกอบดีจริง อันนี้ยอมรับนะ
ดี
คือดีจริงๆ ถ้ามองว่านี่คือ Honda CR-V แล้วลองเทียบกันในรุ่นก่อนๆ
อีกอย่างด้วย การเก็บเสียง
ใช่
คือปกติ
มี panoramic มาไม่คิดว่ามันจะเก็บได้ขนาดนี้
รถ Honda เนี่ยเราจะรู้กันอยู่นะการเก็บเสียงไม่ค่อยดี แต่ตัวเนี้ย ผมว่ามันโอเคแล้วนะคือถ้าคุณว่ามันยังดังอีกมันก็ต้องขยับใช้รถแล้วล่ะเพราะว่าไอ้รถ CSUV ส่วนมากอะตัวท็อปอะเขาก็เงียบใกล้เคียงประมาณนี้กันนะ เพียงแต่ว่าโอเคไอ้พื้นล่างยังเป็นคล้ายๆ Honda เดิมคืออาจจะมีเสียงยางขึ้นมาบ้างแต่ผมว่ามันน้อยนะ แล้วแค่นี้ผมคิดว่าใช้ทุกวันอะเงียบสบายแล้วนะเพราะบางทีเงียบไปมันอาจจะเมาก็ได้
ใช่ใช่พูดถูกพูดถูกเพราะว่าตอนนี้นะครับรถยนต์ในตลาดบ้านเราที่เป็น
อาจจะอุดอู้
CSUV ตอนนี้ที่แข่งกันหลงเหลือกันจริงๆเลยนะ ไม่เยอะอ่ะก็มีหลักๆก็เนี่ยคันนี้ที่เราเอามาคือ Hybrid eHEV Honda CR-V
อืม
แล้วก็มี Haval H6
อืม
ตัวที่เป็น HEV
อืมอืม
ก็คือ Hybrid
อืม
แล้วมี CX-5 ที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปเบนซินดีเซล ที่เหลือผมก็
เฟรสเตอร์
ลืมได้ไงเนี่ยโห Forester Forester อีกค่าหนึ่งซึ่ง Forester ก็ยังเป็นของผมเองแหละ
ลูกรักของใครอ่ะ เดี๋ยวก่อนจะไปเรื่องอื่นอ่ะพูดถึงการเก็บเสียงใช่ไหม
ใช่
คันนี้มีอีกอย่างที่มันอาจจะช่วยด้วย
ครับ
มีใน Accord กันก็คือ Active Noise Cancellation มันคือไงครับ
คือตัวลำโพงนี่แหละครับ เป็นตัวช่วยในการตัดเสียงโดยที่
ปล่อยขึ้นเสียงออกมา
ถูกแล้วบางครั้งบางคราไม่ใช่แค่ปล่อยคลื่นเสียง มันเอาเสียงจากในรถอะ simulate ให้มันมีเสียงในรถอะมากลบเสียงอย่างอื่นแทน
และพูดถึงเสียงอีกนะครับเราจะลืมไปไม่ได้เลยนะครับ เสียง Active Sound Control ใช่ไหม
เมื่อเรากดนะครับผม
นี่สปอร์ต นี่มัน BMW ปะเนี่ย
Active Sound ของคันนี้นะ
เสียงเพราะ
เสียงเพราะนะครับ
คือเนี่ยผมคิดว่าถ้าในอนาคตรถ EV อ่ะอยากจะมา ให้ความกระชุ่มกระชวยกับคนที่ใช้รถน้ำมันสายแบบ car enthusiast อะไรแบบพวกเราอย่างเงี้ย ว่าใส่ sound อย่างเงี้ยก็ได้นะ
ดีดีอันนี้มองว่าดีมองว่าดี
เออ ผมเห็นด้วยนะ
ครับ
โหมดเนี้ยมันจะมีเฉพาะรถที่เป็น eHEV เทอร์โบไม่มีนะ
ถูกต้องครับ ตอนนี้ในบ้านเราที่เป็นโหมดที่จะเป็นแบบรูปแบบของ EHEV อ่ะ
อือฮึ
บ้านเราตอนนี้จะมีแค่City RS EHEV
HRV
Honda CR-V แล้วก็ Civic แล้วก็ HRV
Accord
Accord ยังไม่ใช่ Active Sound ที่เป็นแบบนี้
อ๋อแต่ Accord จะไม่มีเสียงแต่ง
ยังเป็นยังมันคือพูดกันตามตรงคือ Accord ยังเป็นระบบไฮบริดแบบรุ่นเก่าอยู่
และที่สังเกตก็คือ ตัวเมื่อกี้ที่ว่าไปหมดอะเวลากดเต็มอะมันไล่รอบเล่นหมดแต่ Accord ไม่
แล้วที่ไล่รอบอย่างเงี้ยมันไล่รอบจริงๆปะ
ก็ ถ้าพูดจริงๆอะมันไล่ก็คือเฉพาะแค่เวลาแบบเครื่องมันปั่นไฟจริงๆไอ้ที่ขับส่วนใหญ่เป็นมอเตอร์นะครับไม่ใช่เครื่อง
อธิบายกันอย่างนี้ก่อน EHEV อ่ะคนจะเข้าใจว่ามี2มอเตอร์ก็จะคิดว่ามีมอเตอร์2ตัวหน้าหลัง
คิดว่ามันจะแม่งเหมือนรถ EV ที่แบบมอเตอร์คู่แบบปุ้ยไปเลยไม่ใช่
จริงๆไม่ใช่ตัวหนึ่งขับตัวหนึ่งเป็นตัวชาร์จไฟ generator
เออเป็น generator
ซึ่งไอตัว ที่เป็นระบบ EHEV หรือไฮบริดของเขาเนี่ยจะมีแผ่นคลัชที่เป็นแบบการแบ่งใช้เครื่องสลับไปใช้ไฟฟ้า
ซึ่งไอ้ CR-V เนี่ยมันมีอย่างหนึ่งที่เพิ่มมากกว่า eHEV ตัวรุ่นอื่นก็คือมันมี low speed lock up clutch ด้วย
ถูกต้องครับ
ตัวอื่นเนี่ยจะมีแต่ high speed clutch เวลาที่เราวิ่งความเร็วสูงนิ่งๆ หรือเวลาใช้แรงรถเยอะๆ มันจะตัดเข้า เครื่องยนต์ เพราะว่ามันมองว่าเขามองว่าแบบ ถ้าเราวิ่งทางไกลเยอะๆ หรือใช้ความเร็วสูงอ่ะการใช้มอเตอร์อย่างเดียวอ่ะมันโหลดเยอะ
ใช่มันโหลดเยอะมันโหลดเยอะมันก็เลยกลายเป็นในจุดที่โอเคก็เป็นวิศวกรในทางค่ายฮอนด้าเขาคิดมาแบบนี้
แต่ทีเนี้ยไอถามว่าไอ low range clutch มีประโยชน์ยังไง
อืม
ก็มีประโยชน์ที่ว่าบางทีบางจุดแต่ที่เราคิดว่าแบบ เออ รถเราแบบจะใช้แบบ ทีมอเตอร์อย่างเดียวมันอาจจะแบบไฟยังไม่พอหรือกำลังนี่ไม่พอมันอาจจะติดเครื่องมาช่วยได้อะไรเงี้ย
ใช่
แล้วคือไม่ได้ติดเครื่องออกมาชาร์จไฟเฉยๆนะครับบางทีใช้เครื่องขับจริงก็คือเครื่องไอแรงประมาณ148ม้าแล้วก็เครื่องตัวเนี้ยมันเป็นรถปกติเราอาจแบบจะเป็นดูดอัดระเบิดคายแบบ Otto cycle ปกติใช่ไหมแต่ตัวเครื่องตัวเนี้ยเป็น
ใช่สี่จังหวะ
Atkinson cycle เหมือน Prius หรือว่ารถไฮบริดทั่วไปนั่นแหละ
อืม ใช่ใช่ใช่ เป็นปกติแล้วคือมันเป็นแบบฉบับรถไฮบริดละกันให้พูดให้คน
ก็พูดง่ายๆที่ต่างกันยังไงก็คือจังหวะดูดอัดระเบิดคายปกติรถทั่วไปมันจะแบบมันจะ
พูดให้คนเข้าใจง่าย
ดูดอัดระเบิดคายแบบปิดเลย
ดูดอัดแล้วก็จุดปุ๊บแล้วก็คายออกไอเสีย
แต่อันเนี้ยเวลาช่วงระบะจำไม่ได้แล้วว่าช่วงอัดหรืออะไรสักอย่างอ่ะมันจะคายออกมาเล็ก
ไม่ช่วง ตอนที่เอาเข้ามาเนี่ย
ๆอืม
ดูดดูดแล้วอัดเนี่ยอาจจะมีปล่อยบ้าง
แล้วก็วนเข้ามาใหม่
อ่า ใช่
เรื่องผลเรื่องอะไรรู้ไหมครับ
อะไรครับ
ประหยัดน้ำมัน
ถูกต้องครับ
ลดมลพิษ
แต่ว่าก็แลกมาด้วยกับความ
power น้อยลง
ใช่ power ของเครื่องมันจะน้อยลง ปล่อยมลพิษน้อยลง
แล้วก็อีกอย่างเครื่องนี้ที่อัปเดตใหม่ฉีดตรงแล้วนะ
นะครับแล้วก็ ใช่เป็น direct injection
อ่า
ถูก แล้ว feeling ช่วงล่างล่ะ ลองนั่งมาเป็นไงรู้สึกมา
โอ้โห นี่เป็น Honda ที่ผมประทับใจที่สุดเลย เพราะเมื่อก่อน Honda จะรู้ใช่ไหมยบยวบ
อ่า
ล่อนๆ คันนี้ไม่อะ
ครับ
มันนุ่ม มันกระชับ แล้วมันก็ไม่ย้วยเท่าไหร่ด้วย
ใช่
จริงๆ CR-V รุ่นนี้ถือว่า handling เยี่ยมมาก
ผิดคาด
มาก
ผมจะพาดหัวคลิปเลยนะครับว่า ลืม CR-V รุ่นเก่าไปได้เลย
ไม่ใช่แค่ CR-V นะครับ ลืม Honda ทุกคันสมัยก่อนไปเลย
คือเราจะภาพจำของ Honda คือเลย CR-V เป็น SUV ที่อืดกินน้ำมันรถย้วย
ความเร็วต่ำก็แข็งกระด้างอีก
แต่พอมาเป็นคันนี้
เก็บเสียงไม่ดีด้วย แต่คันนี้มันตรงข้ามทุกอย่างเลย
เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นจุดที่ทำให้รู้สึกว่า อันเนี้ย ใกล้ละใกล้ถึงฝั่งของความเป็นจริงที่จะ ออกไปทางเอาใจลูกค้าได้หมด
เอางี้ดีกว่าผมรู้สึกว่าคันนี้ มันไม่ใช่ Honda มันเหมือนเป็นรถที่แบบมันก็ Honda แหละแต่ว่ามันใส่ feel Mazda และ Subaru ผสมกัน
คือมันกลมกล่อมดีกว่า
เออมันแอบกระชับบางจังหวะ
มันเป็นรถที่ขับกลมกล่อม พูดแล้วอย่าหาว่าอวยนะครับ อันนี้ผมพูดจริงๆบอกไว้ก่อน
จริง ต้องลองมาขับ อันเนี้ยผมกล้าพูดเพราะผมอะไร ก่อนมาใช้ Mazda ผมใช้ Honda เยอะ ใช้ Honda ล้วนๆด้วย
แล้วก็ทุกครั้งเลยถ้าเกิดว่าเวลาดูรีวิวหรือเห็นคลิปอะไรที่เขาพูดว่าเฮ้ยพูดอวยเกินไปหรือเปล่าลองไปขับดูที่ศูนย์บริการครับ
ลองครับ ลองเราจะรู้ครับ
ลองไปขับดูก่อน แต่ก็ต้องบอกตามตรงว่าดีแต่ละคน
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
คุณอาจจะแบบคิดว่าช่วงล่างแบบนี้ คุณอาจจะไม่ชอบก็ได้ เพราะมันอาจจะแบบดู firm ไปบางจังหวะ เพราะว่าผมก็กล้าพูดว่าเออ รถมันก็แอบ firm แหละ
เราต้องมองว่าเราซื้อรถมาใช้งานประจำวันอะเราใช้ที่ไหนมากกว่า
เออแต่ถามว่าถ้าเป็นส่วนตัวผมผมกลับชอบคันนี้มากกว่าเพราะว่าผมขับทุกวันขับไปทำงานอะไรไม่ได้เน้นลุยป่าอะไรเงี้ย
เป็น daily use all day every day ได้นะครับ
เอ อแล้วอีกอย่างข้อดีของรถไฮบริดนะครับยิ่งรถติดมันยิ่งประหยัดน้ำมันนะ
ใช่
เพราะว่ามันยิ่งใช้ไฟฟ้าเยอะไงพอใช้ไฟฟ้าเยอะน้ำมันก็ไม่ต้องใช้สิ
เพราะออกตัวในเมืองส่วนมากเนี่ยรถจะเสียกับการออกตัวซะมากกว่า
อืม
กับการจอดนิ่งๆแช่ไฟแดงนี่มันคือเสีย
บางคนอาจจะมองว่าพอเห็นวิ่งไกลๆแล้วมันประหยัดไม่มากอย่างที่คิดเพราะว่าเออเครื่องมันปั่นไฟบ่อยหรือบางทีมันก็อาจจะไม่ได้ปั่นไฟอยู่แต่มันต่อเข้ามาเป็นเครื่องวิ่งโดยตรงมันก็เลยแบบประหยัดกว่าเครื่องธรรมดานิดหน่อยไม่เยอะ
โอเค
แต่เมื่อไหร่ที่วิ่งแบบ ความเร็วต่ำๆหรือรถติดในเมืองนะครับแล้วมีการให้มอเตอร์เนี่ยมาเป็นพระเอกบ่อยๆอ่ะประหยัดมาก
ใช่แล้วเราจะขาดไม่ได้เลยกับคันนี้ Honda Sensing
อ่า
จุดเด่นของเขาเลยมีกล้อง 360 องศา พร้อมกับระบบลูกรักของเขาคือ
เลนวอช
Lane Watch ไม่หายไปไหนนะครับ ยังอยู่กับเราอยู่ ทำไมถึงยังไม่ให้ BSM มา ทำไมถึงไม่ให้เรดาร์ทำไมถึงไม่ให้ Blind Spot จุดนี้ ก็อาจจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นจุดขายหรือจุดยึดจุดยืนของเขาดีกว่า
อืม
Honda ได้ยืนจุดยืนเลยว่าเขาใช้ Lane Watch
มันก็ไม่ผิดแล้วมันก็ไม่แย่ที่ใช้ LaneWatch นะ
ถูกคือเอาจริงๆนะครับ คนที่ชอบ Lane Watch มันก็มีเพราะว่าคือตัว
อืม
BSM หรือว่า Blind Spot เนี่ย มันจะเป็นเรดาร์แล้วขึ้นเตือนที่กระจกเป็นไฟซ้ายขวา
อ่า
แต่เวลาที่เราใช้ตัว Blind Spot เนี่ย เมื่อเราเปิดไฟเลี้ยว หรือเราจะกดเพื่อดูที่กั้น เราก็จะมองเห็นด้านข้างนะครับ แบบเรียลไทม์นะ
มันก็เหมือนกระจกข้าง
แล้ว
บานซ้ายอันที่สาม
ใช่
เอ้ยอันที่สอง
คือความชัดของตัวกล้องอาจจะไม่ได้สูงถึงขั้น Full HD แต่ว่ามันก็ลื่น มันเห็นชัด มันไม่ค่อย delay ของจริง
โหแต่นุ่มอะ
นะครับ แต่กับรถตรงนี้ค่อนข้างจะนุ่มเลย คือบอกตรงว่าไอตัว Lane Watch เนี่ยสำหรับผมนะ รับได้ อันนี้รับได้อยู่ แต่ถ้าเป็น2ถ้าไหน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 ก็มีแล้วอะ
ช่วยใส่ระบบเตือนเพิ่มมาด้วย
ใส่ระบบเตือนก็ดี
มันจะ perfect มากเพราะว่ามันจะยิ่งแบบลดจุดบอดมาก
แล้ว ส่วนตัวนะ อันนี้ก็ส่วนตัวอีกนะ ถ้าเป็น Lane Watch สองข้างเลยอ่ะ
ๆพร้อม blind spot
ถูก
สุดยอด
ไม่จริง ๆ ไม่ต้องให้ blind spot ก็ได้เว้ย แต่ให้เป็น Lane Watch สองข้างมาพร้อมระบบเตือนอ่ะ
อืม
จะดี มันจะเป็นอีกจุดยืนจุดแข็งจุดหนึ่งของเขาว่าฉันไม่ต้องมีเรดาร์ กล้องอยู่ตรงกระจกข้างมองปุ๊บ เพราะว่า Lane Watch เนี่ยมันส่วนตัวชอบเพราะว่ามันเห็นแบบ real time แล้วมันไม่ต้องดู คือตัว blind spot เนี่ยมันแค่เตือนไง แต่เรามองไม่รู้ว่าไอ้ที่มันบอกว่ามันมีมันอยู่ตรงไหน
อืม
เพราะอย่าลืมนะบางทีอ่ะอย่างมันมีรถมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงข้างๆอ่ะ
อืม
มันอยู่ข้างเราแล้วแต่ในตัว blind spot มันบอกแต่ในกระจกเราก็มองไม่เห็นอยู่ดี
ไม่กรณีเลวร้ายสุดบางทีเรดาร์จับไม่ติดด้วย
ถูกแต่ตัวกล้องเนี่ยมันไม่ได้จับไงแต่มันเปิดให้เราดู
มันเห็น
เราเป็นคนจับตาเอง ซึ่งไอเนี้ยมันเห็นจุดบอดครับ อันนี้ส่วนตัวมองว่ายังชอบนะ แต่ว่าไม่ได้บอกว่ามันดีสุด
แต่ว่าผมอะชอบอย่างหนึ่งตรงที่ว่า LaneWatch เนี่ยมันทำให้ลดการหันซ้ายลงไปเยอะเวลาเปลี่ยนเลนซ้ายพอเรามองที่จอได้แล้วตอนแรกก็คิดว่ามันจะใช้แทนไม่ได้พอมองจริงมันมุมกว้างกว่าอีก
มุมอันเนี้ยที่ดูใน Lane Watch ในรุ่นนี้นะกว้างกว่าที่คิด นะ ต้องลองขับครับ ลองมาเจอของจริง แล้วจะรู้ว่าที่ผมพูดมันไม่ได้โม้
อืม
แต่ว่าก็นั่นแหละว่าไหนๆคือเพื่อนเขามีแล้วไง คือมันจะติดตรงประมาณว่าก็เพื่อนเขามีแล้วอะอะไรอย่างงี้ซึ่ง Honda บอกว่า จุดยืนของเราคือ Lane Watch แล้วก็อิงอีกว่า ทำไมตัว USA มีทำไมอย่าง Honda Civic Type R FL5 ก็มีแต่พอเข้าไทยมาเป็น Lane Watch อันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลทางการค้านี่ก็ช่วงล่างที่ผมถามไปเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้จะมีเส้นหนึ่งที่เป็นคลื่นเว้าอย่างนี้นะครับเดี๋ยวดู reaction ลงขึ้น นะครับ เนี่ยคือรถเนี่ยไปค่อนข้างนิ่ง
คือถ้าเป็น Honda สมัยก่อนเนี่ยเวลา bump อ่ะมันจะไม่หยุดแค่ rebound หนึ่งจุดมันจะแบบปุ๊บแล้วมันก็วื้อวื้ออย่างนี้ใช่ป่ะแต่ไอตัวเนี้ยปุ๊บปุ๊บ หยุด
พักมาดูinterior ของ Honda CR-V RS กันดีกว่าครับ เห็นไหมครับว่าด้านในจะเป็นโทนดำทั้งหมดเลยตามสไตล์ RS แต่ว่าตัวที่เป็นสีเงินนั้นจะเปลี่ยนมาจากลายไม้จากตัว ES นะครับ TFT ของตัวนี้นะครับจะมีกราฟิก RS และตัวนี้ใช้เป็นคีย์การ์ดได้ด้วยนะครับ สามารถสั่งสตาร์ทรถแบบ Push Start ตัวหน้าปัดนี้สามารถบอกเปอร์เซ็นต์ของการเหยียบแล้วก็ความเร็วครับ จอ Advanced Touch ขนาด 9 นิ้วนะครับ รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay Android Auto รองรับแบบไร้สายด้วยนะ ดูครับ สามารถเชื่อมเข้าไปได้และเราตั้งแบบไหนในโทรศัพท์ก็จะขึ้นแบบนั้นในตัวจอเลยนะครับ ความไวนี้ก็ถือว่าระดับกลางไม่ได้ถึงขั้นลื่น แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นหน่วงจนเกินไป ในตัวนี้ยังบอกในเรื่องของระยะทางที่วิ่งได้และแบตเตอรี่ครับ Adaptive Cruise บังคับที่พวงมาลัยแล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นการเลื่อน TFT ฝั่งขวาที่อยู่ฝั่งเดียวกับตัวความเร็วนะครับ ก็จะมีหลายๆโหมด และถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนมาหมุนในฝั่งซ้ายก็จะเป็นในฝั่งของเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ ซึ่งจะสามารถบอกอะไรต่างๆเกี่ยวกับพวก Infotainment นะครับลำโพง Bose 12 จุดนะครับผมของคันนี้เป็น OEM ในตัว RS เท่านั้น visor หรือตัวบังแดดนะครับผมมีไฟด้านใน แต่สิ่งหนึ่งที่หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่ทราบ แต่เป็นสเปคในอเมริกาซึ่งบ้านเราก็ได้คือมันสามารถเลื่อนออกมาเพื่อปิดขอบกระจกได้ครับ เพราะว่ากระจกเรายาว ตัวนี้ก็จะสามารถบังแดดในการเดินทางไกลได้ดี คอนโซลกลางตกแต่งแบบมินิมอลแต่ยังดูทันสมัยมีความโมเดิร์น มีลูกบิดให้ได้ใช้ ตัวเกียร์คันนี้เป็นแบบ eCVT และยังมี Select Drive หรือว่าเป็นโหมด Drive นะครับผมเบรกมือไฟฟ้า ช่องตรงกลางก็ตกแต่งเน้นใช้งานแล้วก็ใช้งานได้เข้าใจง่ายครับ ตัวเบาะด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบปรับไฟฟ้าแต่ฝั่งคนขับจะเป็น 8 ทิศทางและมีด้านหลังให้นะครับ ฝั่งซ้ายจะไม่มี ส่วนไฟด้านบนนี้ผมทึ่งอย่างหนึ่งครับ คือเขาเป็น touch screen และดูเบาะแถว 2 ด้านหลังครับค่อนข้างจะกว้างสบายและมีที่วางแก้วที่พักแขนให้ด้วยนะครับสำหรับในรุ่น RS จริงๆก็ทุกรุ่นย่อยแหละ ช่องหลังมีแอร์และมีช่องชาร์จแบบ Type C 2 ช่องข้างหลังนะครับจะมีพื้นที่เก็บ space ค่อนข้างกว้างแบบพับแบบ 60-40 และไม่มียางอะไหล่ครับ เพราะเป็นไฮบริด ส่วนด้านบนหลังคาเราก็จะเป็นแบบ panoramic sunroof ซึ่งมีตัวตะแกรงกันในเรื่องของใบกระเด็นเข้ามาในรถนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะเช่นกัน ใน interior ของเรานี้ก็จะมี ambient light ที่เป็นสีขาวนวลซึ่งไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ แต่มีให้ ไฟด้านหน้าจะเป็นแบบ LED ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟตัดหมอก และล้อขนาด 19 นิ้วลายใหม่ของเขา ซึ่งมีรูที่ไม่เหมือนกับชาวบ้าน ตัวด้านหน้าก็ตกแต่งเป็นโคมดำรมดำโครเมียมไม่มีแล้วนะครับ จริงๆก็มีแต่มีแบบมองเห็นได้ยากมาก ลุค RS รอบนี้คือดูดุดัน โลโก้ที่เป็นขอบฟ้าก็ยังมีให้เห็นเช่นกัน ดูนะครับ เวลาเราเลี้ยวไฟเลี้ยวยังเป็นแบบ sequential นะ นี่รุ่นนี้ไม่ได้ธรรมดาเลยนะ ด้านท้ายก็เป็นแบบ LED แบบเส้น 3 เส้น และมีไฟถอยแบบ LED แถมไฟเลี้ยวก็เป็น LED เช่นกันนะครับ เอาง่ายๆคือคันนี้เป็น Full LED ทั้งคันแล้วส่งทะเบียนแค่ LED เห็นไหมครับว่าไฟ LED ตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นการตั้งหลาย ๆ เม็ดไว้เพื่อให้มีความเห็นมองเห็นได้ชัดขึ้น ท้ายที่สุดก็คือตัวครีบฉลามนะ ตัวสปอยเลอร์ด้านหลังเป็นสีดำแนว RS เลยครับ
เฮ้ย นี่มันไม่ใช่ Honda แบบสมัยก่อนแล้ว
ใช่ปะ
เออ ขับดีอ่ะ อยากได้
นั่น
แต่ว่าถ้าซื้อจริงนะ ขับสองพอแล้ว โอ้หลัก 120
นี่ช่วงล่างอ่ะเนี่ยเฮ้ยนี่ CR-V เหรอเนี่ย
เอ้ยมันนิ่งอะ <laughs> ช่วงล่างดีนะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันนุ่มแต่มันไม่ได้นุ่มแบบย้วยนะเว้ย
ลืมภาพ CR-V เก่าๆไปได้เลย
แล้วคือแบบไอ้ตีนต้นเนี่ยดี อัตราเร่งดีมากนะช่วง0 120อะ โอเคช่วงแบตหมดมันก็ตามสไตล์เครื่อง NA 148มามันก็นิดนึง แต่มันถามว่าแย่เท่า CR-V 2.0 สมัยก่อนไหมไม่นะ
สรุปปิดคลิปเลยนะครับผมก็ตอนนี้นะครับเขายึดไปแล้วไอ้ซันมันไม่ปล่อยให้ผมขับเลยตอนนี้
ติดใจอยากได้อยากได้อันนี้พูดจริงพูดจริง
ติดใจแล้ว เขาติดใจไปแล้วก็คือก็ต้องบอกตรงๆว่าโอเครถเขาดี
โอ้เอาพูดตรงนะเป็นโหในรอบกี่ปีวะ5-6 ปีอะที่อยากกลับมาขับ Honda อีกอะทั้งที่เราทิ้งไปอีกนานแล้วนะ
ใช่ใช่คือเขาก็เคยเป็น owner ของ Honda บอกตรงๆเขาเคยเป็น owner แล้ว
Civic Accord ผ่านมาหมดแล้ว
ผ่านมาแล้วผ่านมือชายมาหลายคนนะครับผม
เฮ้ย
ร
เดี๋ยว
ถ
โอเค
นะครับก็คือแต่ก็อ่ะเราสรุปกันให้สั้นๆสั้นๆนะสั้นจริงๆ 1เป็นรถไฮบริดขับง่ายผู้ใหญ่ขับได้แม่ยายชอบนะครับผู้หญิงขับสบาย พวงมาลัย เบาแต่ไม่หวิวขนาด พวงมาลัยเบาแต่ไม่หวิวขนาดนั้น ถึงอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าขับประจำวัน
จริงๆผมมองว่าพวงมาลัยไม่ได้เบาเลยนะมันมีน้ำหนักตึงมือแฝงอยู่พอสมควร
ดีมาก ในส่วนตัวอันนี้ก็แล้วแต่คนว่าหนักเบาแต่ละคนไม่เท่ากันซึ่งอันเนี้ยเบาแต่ไม่ได้โหวง
แล้วก็ความไวพอเหมาะ
ซึ่งเราจะเคยได้ยินในเรื่องของ ชื่อเสียงเลื่องลือของ Honda ว่าพวงมาลัยนั้นมันว่าพวงมาลัยของมันนั้น
เบา
และก็
ไวเวอร์
ใช่แต่
รุ่นนี้ไม่
รุ่นนี้ค่อนข้างทำมาได้ดีขึ้นโอเคก็อาจจะมี คอมเมนต์กลับจากลูกค้ามาว่ารถมันอย่างนี้อย่างนี้ปรับก็มีการปรับปรุงแก้ไขวิศวกรก็มีการเซตใหม่ ซึ่งคันนี้ผมให้เป็น CR-V ที่กลมกล่อมที่สุด ใน C segment ตอนนี้บ้านเราที่ ถ้ามองว่าตอนนี้ราคามันอ่ะไฮบริดอ่ะ1.7 ล้านหนึ่งแดน
มันผมมองว่ามันไม่ใช่แค่มันกลมกล่อมนะมันขับดีที่สุด
ใช่
เร่งไวที่สุด
ใช่
ประหยัดน้ำมันที่สุด
จะบอกที่สุดไหม ก็อันเนี้ยผมไม่ฟันธงว่ามันประหยัดสุดเพราะรถไฮบริดเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่า
ไม่ใน CR-V ทั้งหมด <laughs> เอ้ยไม่แต่มันมีคันหนึ่งที่จริงๆสู้ได้ในทางไกลคือดีเซล
อ๋อใช่ใช่ถ้าเทียบ คือรถคันนี้เดิมๆอ่ะมันพอแล้วมันใช้งานได้ดีเพียงพอในการใช้งาน
อืม
แต่ว่า ถ้าคุณอยากปรับแต่งโอเคทรงมันสวยเห็น RS แล้วทรงมันดูดีอยากเปลี่ยนล้อแม็กแนะนำให้หาสเปคยุโรปนะครับ
ก็คือล้อเหมือน
เพราะคันนี้
Civic Type R หรือ BMW
ถูกต้องครับ5 รู 120 แต่ลดลงไปตัวหนึ่ง
5 รู120
EHEV ES ที่เป็นตัวขับเคลื่อนล้อหน้า
เอาพูดง่ายๆนะอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ RS ใน CR-V ตัวเนี้ย5รู114.3 หมด PCD เท่ากันแต่คันเนี้ยแปลก
ถูก แปลก ซึ่งจะบอกว่าเป็นเหมือน เอ้ยไปไฮบริดเป็นเหมือนตัวรุ่นพี่อย่าง Pilot หรืออะไรอย่างงี้ซึ่งเขาก็ยังไม่มีไฮบริด
ก็เราก็ให้คำตอบนั้นไม่ได้เพราะว่า Pilot ไม่ได้ขายบ้านเรา
ถูกต้องครับ
อืม
ซึ่งอันนี้คือก็ไม่ไปโยงเขาแต่ว่ามันมีคนพูดมาแล้วก็บอกก่อนไม่เกี่ยว
เออแล้วอีกอย่างที่ลืมพูดก็คือแบบ feel ไอเบรกไฮบริดอะรถทั่วไปปกติมันจะต้องแบบเจอเดี๋ยวกดเท่าเดิมเดี๋ยวมันไหลเดี๋ยวมันหน่วงใช่ไหมแล้วก็ feel มันจะแบบนุ่มๆฟองน้ำอะไรเงี้ยแต่คันนี้มันฟองน้ำแต่มันไม่ได้ฟองน้ำมาก
ไอ้ลูกค้าหลักอะที่คิดว่าคนจะซื้อ Honda CR-V รุ่นนี้น่ะ จะเป็นกลุ่มไหนซะมากกว่า
พอบ้านสายชิลจริงๆเน้นรถใหญ่ประหยัดแล้วก็ เน้นแบบขับในเมืองอ่ะเพราะในเมืองมันยิ่งชูจุดเด่นของ EHEV ถูกไหม
ใช่ แต่ว่าก็จะมีอย่างบางคนก็อาจจะซื้อให้พ่อแม่ใช้หรือพ่อแม่ดู
เออเหมาะเหมาะเหมาะ
ไว้ไปส่งลูกไปโรงเรียนหรือใช้ประจำวันในเมืองได้ด้วยในเมืองดี
ประหยัดมาก
คือ body มันอาจจะใหญ่เทอะทะแหละโอเค
ขับง่ายนะจริงๆอ่ะ
แต่ขับง่ายขับง่าย
คือคุณรู้ไหมครับว่าไอ้ด้วยความที่รถมันใหญ่ก็จริงแต่พอมันทัศนวิสัยมันดีขนาดเนี้ยขับนึกว่าขับซีวิก
เออมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น
มันรู้สึกว่าเหมือนรถมันเล็กกว่าที่คิดอะแล้วพวงมาลัยมันก็มีความแบบตอบสนองค่อนข้างไวแต่ไม่โหวง
ใช่
มันมีน้ำหนักดีด้วย
นั่นแหละก็
มันเลยทำให้แบบมันคล่องเหมือนรถเล็กทั้งที่มันเป็นรถใหญ่อะ
เป็นจุดที่ทำให้รถคันนี้มันกลายเป็นว่า มัน handle ได้แล้วก็ในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งคือมันก็มีว่า มีคนเข้ามาถามในแฟนเพจนะครับว่าอยากจะซื้อรุ่นนี้ให้ลูกใช้ไปมหาลัย ซื้อได้ครับแต่ต้องถามกันว่าลูกคุณนั้นแข็งพอหรือยังในการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นโอเคอาจจะทำแบบขี่มาได้ปี2ปีหรือยังขับแบบไม่คล่องมากคันนี้ยังไม่เหมาะเพราะรถมันใหญ่
คือใช่ผมพูดตรงๆว่าคันนี้อย่างหนึ่งที่ต้องปรับตัวก็คือรถมันแรกๆอ่ะต่อให้เรามองว่าทัศนวิสัยมันดีอ่ะแต่ด้วยความที่รถมันใหญ่ต้องการระยะเยอะ
แล้วก็คนที่นั่งรถเก๋งเล็กตัวที่เป็นซีดานหรือว่าตัวราคาเตี้ยกว่านี้ ถ้ามานั่งในรถสูงเป็นทุกคันนะครับผมจะเวียนหัว บ้างเล็กน้อยเพราะว่าการรับแรงเหวี่ยงของ
อืม
CG แรงเหวี่ยง คนจะโดนเหวี่ยงมาไม่เท่ากัน นะครับ ซันเนี่ยจะขับทั้ง SUV ที่เป็น C แล้วก็รถ B segment ด้วยที่เป็น Hatchback เขาก็จะเจอทั้งสองแบบซึ่งเขาขับรถได้หลายรูปแบบผมจะมาจากรถกระบะแต่ก่อนรถกระบะแล้วก็มารถ SUV มารถเก๋งก็คือแต่ตอนนี้ผมขับมาทุกรูปแบบ
จริงๆก่อนจะมาเจอ B segment Eco กับไอ้ CSUV เนี่ยก็ขับซีดานทั้งใหญ่ทั้งเล็กมาทั้งคู่
อ๋อใช่แล้วกระบะด้วยไง D40 ก็มีนั่นแหละก็คือ คนที่เปลี่ยนรถบ่อยๆอ่ะแล้วสามารถรับได้กับการที่แบบเปลี่ยนรถบ่อยๆโดยที่ไม่เวียนหัวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไม่ใช่เป็นพวกแบบ gyrophobia อะไรสักอย่างเกี่ยวกับการรับแรงเหวี่ยงไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องอันนั้นไปนะครับก็ว่ากันไปในจุดนี้ก็โดยรวมนะครับใครขับได้ ก็ขับคันนี้ได้เหมือนกันขับรถอะไรได้ก็ขับคันนี้ได้หมดสำหรับใน CR-V eHEV นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ นะ
สวัสดีครับ
เอ้ยรีบไหวจังเลยคุณกิตภาคุณจะไปไหนนะครับผมก็
ไหวสวยรวยกระเช้า
นะ
พูดเล่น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  <laughs> อย่าเพิ่งเล่นงานนะ
เกี่ยวนะ ก็นะครับถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับคุณก็ผมไม่เกี่ยวนะ <laughs> นั่นแหละก็ก่อนเราจะจากกันไปนะครับผมก็ฝากช่องนะครับผมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมอย่างน้อยมีการตอบกลับมาเราจะได้รู้นะครับปรับปรุงในจุดใดอะไรอย่างไรมาก็จะตอบกลับไปให้กับทุกท่านที่เป็นผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้ในคลิปนี้ Honda CR-V นะครับผมจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมโดยกระผมณภพัฒน์ อำไพวันเป็นพิธีกรแล้วก็เป็นคนทำช่องแล้วก็
ซันกิตภาสนะครับ
ครับผมแล้วก็สามารถพูดคุยกันได้มีอะไรเกี่ยวกับรถยนต์ ทิ้งเข้ามาในแฟนเพจนะครับจะสามารถทำทั้งคลิปแล้วก็ช่อง YouTube ในช่องนี้ที่เราดูกันอยู่ THAiDRIVER ใน TikTok ผมก็มีเป็น THAiDRIVER และวิทยุนะครับผมคัมภีร์รถที่ 91.5 ทุกๆวันอังคารนะครับผมเวลา 5 โมงถึงขออภัยครับ
ไม่ทันละ
วิทยุนะครับผมที่ 91.5 ช่องคัมภีร์รถนะครับผมทุกๆวันอังคารนะครับเวลา 6 โมงถึง 1 ทุ่มและในรายการคุยเรื่องรถทุกๆวันอาทิตย์เวลา 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับผมสามารถเข้ามาพูดคุยแล้วก็ฟังสาระเรื่องรถยนต์แล้วก็พูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ปิดเพียงเท่านี้สำหรับ Honda CR-V e:HEV ขับเคลื่อน4ล้อ RS ครับ